สวัสดีค่ะ ดิฉันศราลักษณ์ ภักดิ์โสภาโรงทีมข่าวเยาวชน โรงเรียนวัดสุวรรณราชหงษ์ตำบลองครักษ์อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง วันนี้ตรงกับวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่วัดจุฬามณี ตำบลองครักษ์ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ไปพบกับคุณสิริยากรมีกิน ซึ่งเป็นนักข่าวภาคสนามรออยู่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทีมข่าวเยาวชนของโรงเรียนวัดสุวรรณราชหงษ์ตำบลองครักษ์อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง มาศึกษาแหล่งเรียนรู้ ทางประวัติศาสตร์ของวัดจุฬามุนีตำบลองครักษ์อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองค่ะ
ขอขอบคุณคุณสราลักษณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสิริยากรมีกิน จากทีมข่าวเยาวชน โรงเรียนวัดสุวรรณราชหงษ์ตำบลองครักษ์อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมมาพบกับแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ของวัดจุฬามณี ที่ตำบลองครักษ์อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองค่ะ สถานที่แรกที่เราจะมาก็คือ เจดีย์ที่มีความสูง สามสิบแปด เมตร และมีฐาน สองชั้น ฐานบนมีบันไดทางขึ้น ฐานล่างเป็นทางเดิน และซุ้มประตูเจดีย์ที่สามารถเดินได้ เป็นสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาค่ะ ค่ะ สถานที่ที่สองที่เราจะพาท่านผู้ชมมาดูกันนะคะ เป็นศาลาการเปรียญสร้างด้วยไม้ ทรงจัตุรมุข สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สร้างเป็นแบบหลังคาระดับ ไม่มีการตกฝ้าเพดานค่ะ และสถานที่ที่สามนะคะ ในวัดจุฬามุนี ตำบลองครักษ์ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ยังมีวิหารโค้งสำเภา และมีการเจาะโค้งแหลม เป็นรูปสถาปัตยกรรมแบบศิลปะอยุธยาค่ะ และภายในวิหารฐานสำเภาโค้งนะคะ ของวัดจุฬามณี ตำบลองครักษ์ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ยังมีพระพุทธรูปนะคะ ไว้ให้เรากราบไหว้บูชาด้วยนะคะ และสถานที่สุดท้ายที่เราจะพาท่านผู้ชมมาชม พระพุทธรูป พระพุทธมงคลชัยอยู่ในหอสวดมนต์ของวัดจุฬามณี ตำบลองครักษ์ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง เดิมพระพุทธรูปองค์นี้มีชาติพอกเอาไว้ และสำรอกเอาชาติออก จึงพบว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำแบบศิลปะสมัยสุโขทัย เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามที่สุดหนึ่งในสิบของประเทศไทย เป็นพระพุทธรูปทองคำที่ได้รับมาจากจังหวัดลำพูน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกับเรืออากาศตรีประชันมีลักษณะข้าราชการบำนาญกองทัพอากาศ เป็นผู้ที่อยู่ที่นี่และเกิดที่นี่ตั้งแต่เด็ก อยากจะทราบว่าถ้าเราพาถ้าเรามาวัดจุฬามุนีจะพานักท่องเที่ยวมาชมสถานีอะไรบ้างคะ
หลวงพ่อพระพุทธมงคลชัย ส่วนโบราณสถานนั้นอันดับหนึ่ง เป็นวิหารวิหารของวัด อันดับที่สองซึ่งมีอายุ น้อยกว่าวิหารก็คือ พระอุโบสถ และเจดีย์
และทั้งหมดนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณหลวงพ่อที่ให้เราเข้ามารับข่าวสารและข้อมูลต่างๆ ภายในวัดจุฬามณี ขอขอบคุณอย่างยิ่งค่ะ และต่อไปนี้กลับไปพบกับคุณสราลักษณ์ที่สตูดิโอกันต่อได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณครูสิริยากรมีกิน ซึ่งเป็นนักข่าวภาคสนามที่พาเราไปชมเรื่องราวแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ขอขอบคุณมากค่ะ และทั้งหมดนี้คือโครงการ คือผลงานการอบรม ตามโครงการฝึกอบรมยุวโปรดิวเซอร์ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดอ่างทอง รุ่นที่สองของอำเภอโพธิ์ทอง ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และพบกันใหม่กับการรายงานข่าว ของทีมข่าวเยาวชน โรงเรียนวัดสุวรรณราชหงษ์ ตำบลองครักษ์ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ในครั้งนี้ดิฉัน ศราลักษณ์ ภักดิ์โสภา ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ